นี่คือร้านน้ำชาแลนด์มาร์คใจกลางเมืองสุราษฎร์ที่กลางวันขายน้ำปั่นกลางคืนมีดนตรีสดหนึ่งเดียวในสุราษฎร์ที่กินแล้วเหมือนได้เงินคืน กินให้ครบรับให้คุ้มกินครบเมื่อไหร่ก็เลือกของฟรีไปเลย นี่มันร้านน้ำชาหรือสายเปย์ก็ไม่รู้ มาแล้วจ้า ปักหมุดเปิด map มาที่ร้านน้ำชา98ร้านสุดชิลที่ตั้งอยู่ร้านข้างสาไทยสุราษฎร์ธานี ที่นี่คือจุดนัดพบของสายกินสายดื่มหรือสายครอบครัวก็มาได้หมดเพราะที่นี่เด็กเข้าได้ มีทั้งดนตรีสดมีทั้งจอดูบอลทุกคนช่วยฟ้าคิดหน่อยได้ไหมคะ เจ้าของร้านให้ฟ้าช่วยตั้งชื่อบัตรอันนี้ ใครตั้งชื่อบัตรโดนใจฟ้าแจกให้เลย 100 บาท คอมเมนต์มาด้วยสูแต่ตอนนี้ฟ้าขอตั้งชื่อบัตรว่ากินให้ครบรับให้คุ้มขอแค่เช็คบิลให้ครบ 500 บาทจะได้รับ 1 แต้ม สะสมความอร่อยครบ 6 แต้มก็แลกรางวัลไปเลย เลือกได้ 1 อย่างทั้งล้างรถฟรี เครื่องดื่ม 1 โปรอะไรก็ได้ หรือรับ 1 แบรนด์บวกน้ำแข็ง 1 ถัง แต่ถามหน่อยจะกินไม่ครบยังไงไหวในเมื่อเมนูมันล่อตาล่อใจขนาดนี้ มาขยี้กันทีละจานเลยค่ะ เริ่มด้วยเมนูจิ้มจุ่มหม้อนี้ความสุขเคลื่อนที่ น้ำซุปหอมกลิ่นสมุนไพรผักแน่นหมูนุ่มทะเลหนึบๆลงหม้อคือครบเครื่อง จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มแจ่วและน้ำจิ้มซีฟู้ดอาหารอร่อยบรรยากาศ feel good ต้องรีบมาแล้วแม่ เมนูส้มตำอาหารอีสานก็ทีเด็ดทั้งตำปูม้าตำเหล่าแซลมอนตำปูปลาร้าและตำข้าวโพดไข่เค็มต่อด้วยไส้อ่อนย่างทั้งหอมทั้งฟินใครได้กินมีต้องเปลี่ยนใจมาชอบร้านนี้แน่นอน เครื่องดื่มก็มีให้เลือกครบ โดยเฉพาะสมูทตี้ที่ใครมาเป็นต้องสั่งใครกำลังมองหาร้านที่ครบทั้งความอร่อยดนตรีสด feel camping chill ๆกลางเมืองสุราษฎร์ไม่ควรพลาดร้านนี้ ช่วงเช้าจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเป็นเมนูน้ำส่วนช่วงเย็นจะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงถึงเที่ยงคืน มีทั้งเครื่องดื่มอาหารและดนตรีสด ใครจะตามมาก็ตามมาได้ที่นี่เลย กับร้านน้ำชา 98 สุราษฎร์ธานี